ชีวิตดีรูปร่างดีสุขภาพดีนะครับ จากตอนนี้ไปเนี่ยเราจะเข้าถึงเรื่องอาหารคลีนของไทยแล้วครับ
In my film. She fill my mind up with ideas. I'm the highest in the room.
เฉพาะบทนี้นะครับ เราจะพูดแค่เกริ่นก่อนว่าอาหารคลีนของไทยเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็ง่ายกว่าการกินอาหารคลีนแบบต่างประเทศยังไงนะครับ การเลือกกินอาหารคลีนฉบับของไทยนะครับผมถือได้ว่าเป็นการกินอาหารคลีนแบบฉบับที่ง่ายที่สุดตั้งแต่เคยพบมานะฮะ เพราะว่าต่างประเทศเนี่ยเขาจะไม่ได้กินอาหารคลีนแบบของเราครับ การรับประทานอาหารคลีนนะครับผมถือว่าเป็นการรับประทานอาหารคลีนแบบฉบับที่ง่ายที่สุดตั้งแต่เราเคยพบมานะครับผมเพราะว่าอาหารคลีนของประเทศอื่นๆหรือว่าของแบบฉบับอื่นๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์กันนะครับผมแต่ของเราเนี่ยจะอนุญาตให้กินเนื้อสัตว์ได้นะครับผมโดยที่กินปลาก็ได้กินเนื้อสัตว์ก็ได้นะครับผมแต่จะจำกัดพวกปริมาณเอ่อปริมาณมื้อและก็ปริมาณเนื้อในแต่ละสัปดาห์นะอาอาหารคลีนฉบับของไทยเนี่ยกินเนื้อประเภทพวกเนื้อสีขาวได้โดยที่จะจำกัดปริมาณในแต่ละวันเท่านั้นเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยการกินอาหารคลีนฉบับของไทยจึงง่ายกว่าแบบอาหารคลีนของฉบับอื่นๆเยอะเลยครับผมดังนั้นนะครับผมเมื่อเรารู้แล้วว่าการกินอาหารฉบับคลีนของไทยเนี่ยมันง่ายกว่าเนี่ยแล้วเราจะเริ่มต้นกันยังไงครับ ผู้ที่ต้องการที่จะดูแลน้ำหนักหรือว่าผู้ป่วยที่ต้องการจะรักษาโรคต่างๆที่เป็นโรคเรื้อรังที่เราเคยพูดถึงจากบทก่อนๆเช่นพวกโรคภูมิแพ้โรคไซนัสอะไรทำนองนี้นะครับผมการกินอาหารคลีนฉบับของไทยเนี่ยถือว่าเพียงพอแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องไปรับประทานอาหารหรือว่ากินพวกอาหารคลีนแบบสุดโต่งแบบต่างประเทศก็ได้ครับโดยที่หลักการกินอาหารคลีนเนี่ยมีอยู่ไม่มากมายนะถือว่าง่ายต่อการปฏิบัติแล้วก็ประหยัดมากด้วยนะครับผมในบทก่อนๆของเราเนี่ยจะพูดถึงว่าอาหารประเภทอะไรบ้างที่มันไม่คลีนที่มันไม่ควรที่จะรับประทานนะครับผมต่อจากบทนี้ไปนะครับผมผมจะเริ่มพูดถึงทีละอย่างทีละอย่างว่าอาหารคลีนของไทยเนี่ยควรจะมีอะไรบ้างนะครับผมพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมาลองดูกันว่าตัวแรกเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องอะไรเฉพาะตอนนี้นะครับผมเป็นบทที่จะเกริ่นถึงเฉยๆนะยังไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะครับผมเพราะว่ารายละเอียดของอาหารคลีนเนี่ยมีค่อนข้างที่จะมากนะครับผมบทต่อๆไปจากนี้เนี่ยผมจะค่อยๆพูดถึงทีละตัวทีละตัวแล้วก็บางทีอาจจะแถมสูตรอาหารคลีนด้วยนะครับผมถ้าท่านสนใจนะครับผมก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ยอด Subscribe ผม ลดลงมากเลย เนื่องจากว่าอาจบางคนอาจจะเป็นซับผีหรือว่าอะไรทำนองนี้นะครับผม ก็อยากที่จะเริ่มต้นในการเป็น ผู้ที่ให้รายละเอียดหรือว่าผู้ที่ให้ ความรู้ที่ดีนะครับผมก็ให้กำลังใจกันนิดนึงแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากเลยครับ